สวัสดีค่ะ พี่รุ่งมาเล่าให้น้องรอดฟังนะคะ อ่าที่พี่รุ่งได้พระหางหมากรุ่นนี้ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อมา ตอนนั้นน่ะพี่รุ่งไปงาน อ่าครบรอบวันมรณภาพของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ในขณะที่ท่านเจ้าวาดและคณะสงฆ์ให้เราทำพิธีอะไรเสร็จแล้วก็มีนั่งสมาธิถวายกุศลแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะ พี่รุ่งก็นั่งไป แล้วก็เอาจิตขึ้นไปที่พระนิพพานกราบองค์สมเด็จทั้งหมดแล้วก็ครูบาอาจารย์แล้วก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พี่รุ่งก็กราบกับหลวงพ่อบอกว่าหลวงพ่อเจ้าขาลูกอยากได้พระหางหมากอีกจริงๆพี่รุ่งอ่ะมีอยู่แล้วองค์หนึ่งแต่ว่าเป็นองค์ที่ป้าเขาให้มา แต่พี่รุ่งก็ถามหลวงพ่อบอกว่าลูกอยากได้ที่แบบรับจากมือหลวงพ่อจริงๆ แล้วหลวงพ่อก็เลยชี้ไปข้างหน้า ชี้ไปบอกว่าให้ลูกถามคนนี้สิถามพี่บุ๋ม ซึ่งเคยอยู่ในคณะตามรอยพระพุทธบาทด้วยกันนะคะอันนี้คือพระที่พี่บุ๋มให้พี่รุ่งมาสวยงามชัดเจนมากแล้วก็พี่บุ๋มเก็บดีมาก องค์ของที่พี่รุ่งใส่ กับที่พี่ตู่ใส่มีผงพระธาตุขึ้น ด้านใน รอบๆองค์พระนะคะ อันนี้พี่รุ่งบอกน้องรอดเลยว่าถ้าใครที่มีศรัทธาจริงกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ อ่าทั้งพระคำข้าวพระหางหมากพี่รุ่งได้จากผู้หลักผู้ใหญ่ที่ ที่อยู่กับหลวงพ่อมาก่อนที่ได้รับจากจากมือหลวงพ่อเองที่นำมามอบให้พี่รุ่งเป็นของขวัญเป็นการตอบแทนน้ำใจด้วยแล้วก็หลายๆอย่างที่พี่รุ่งได้มีโอกาสได้รับนะคะแต่สำหรับใครที่ท่านที่มาฝากพี่รุ่งเพื่อให้ลูกหลานรุ่นหลังบูชาอันนั้นพี่รุ่งก็ต้องก็ต้องแบ่งจำหน่ายตามที่ผู้ใหญ่ท่านให้ความเมตตาว่าว่าจะปล่อยในราคาเท่าไหร่นะคะอันนี้มาเล่าให้น้องรอดฟังว่าโอกาสที่ของใครแต่ละคนจะได้ไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องยากขอให้มีศรัทธาแล้วขอพรจากหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อจะนำทางแล้วก็บอกเราเองนะคะองค์นี้พี่รุ่งรักมากเลยจริงๆก่อนหน้านี้ใส่แค่กรอบกันน้ำแต่ว่าก็เพิ่งเพิ่งลองสั่งซื้อกรอบเนี่ยค่ะ จาก TikTok นี้แหละสวยมากเลย แล้วก็สร้อยด้วยนะคะมีสร้อยสร้อยก็สั่งจากที่นี่แหละเอาไว้ใส่เวลาจำเป็น เอาไว้ใส่นอกเสื้อค่ะบางคนอาจจะแพ้ถ้าถ้าแพ้ก็หลีกเลี่ยงนะคะแต่สำหรับพี่รุ่งไม่แพ้พี่รุ่งสามารถใส่ได้ก็เลยอ่าสวยดีค่ะเหมือนของแท้เหมือนเพชรแท้เลยอันนี้อ่านำเกร็ดเล็กๆน้อยๆมาเล่าให้น้องรอดฟังเพื่อเผื่อว่าน้องรอดจะไปอธิษฐานขอพระเดชพระคุณหลวงพ่อแล้วอาจจะมีบุญสัมพันธ์กับพระที่หลวงพ่อสร้างด้วยด้วยองค์เองนะคะของแท้ ไม่อยากให้ใครๆแบบไปรับของปลอมมาบูชาเพราะว่าจะไม่มีเทวดารักษามีมีคนถามพี่รุ่งเข้ามาว่าพระของหลวงพ่อมีเทวดารักษาไหม มีทุกชิ้นทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพระพระองค์หลวงพ่อบอกว่าพระองค์หนึ่งก็เทวดาหนึ่งองค์เพชรเม็ดหนึ่ง ก็เทวดาหนึ่งองค์ ผ้ายันอีกค่ะ แต่สำหรับของพี่รุ่งอ่ะพี่รุ่งรู้สึกว่าเทวดาเต็มบ้านเลย ใครจะเข้ามาทำร้ายทำลายด้วยด้วยทางไสยศาสตร์หรือทางอะไรเนี่ยไม่สามารถเข้าเขตบ้านพี่รุ่งได้ เพราะว่า <laughs> รุ่งบอกตามตรงว่าบ้านพี่รุ่งอ่ะกำแพงหนามาก ทั้งๆที่ไม่ได้สร้างรั้วเป็นบ้านธรรมดามากเลยค่ะ ไม่มีรั้วด้วย แต่กำแพงของพี่รุ่งเป็นกำแพงแก้วล้อมรอบในเขตพื้นที่ทั้งหมดค่ะ ไม่ได้อวดนะคะ มาเล่าสู่กันฟังค่ะ วันนี้นำมาให้น้องรอดชม แล้วก็แปะที่ฐานตามที่พี่รุ่งแนะนำนะคะ สวัสดีค่ะ